รักช้ำๆเจ็บซ้ำๆเพราะปมนี้ในวัยเด็กสำหรับใครนะครับที่กำลังมีปัญหารักๆเลิกๆนะครับคือรักกับผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็เลิกโดนนอกใจโดน loser หรืออะไรก็ตามแล้วก็มีใหม่แล้วก็เจ็บซ้ำเข้าไปอีกโดนหลอกนะครับเอ้ยเราก็โปรไฟล์ดีเราก็ดูรักตัวเองเอ้ยเราก็มีดีทุกอย่างทำไมเราถึงไม่เจอความรักดีๆกับเขาบ้างสาเหตุหนึ่งนะครับที่หลายคนอาจจะยังไม่ตระหนักรู้คือมันอาจจะมีปมในวัยเด็กนะครับที่ฝังเข้าไปในระดับจิตใต้สำนึกเลยครับเพราะว่าไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับสิ่งที่มันฉายภาพในปัจจุบันเนี่ยมันคือภาพสะท้อนที่อยู่ในจิตใต้สำนึกในอดีตปมที่ว่านั่นก็คือปมเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่เรามีต่อพ่อหรือผู้ชายในชีวิตในวัยเด็กไม่ว่าจะเป็นพี่ชายหรือน้องชายแต่หลักๆมักจะเป็นพ่อเช่นเรารู้สึกว่าเราเนี่ยเคยเป็นที่รักนะครับเป็นลูกสาวคนโตแล้วเป็นที่รักมากสำหรับพ่อเนี่ยแล้วอยู่ดีๆเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยมีน้องสาวเนี่ยคลอดมาแล้วสุดท้ายพ่อเนี่ยก็ให้เราไปอยู่ที่อื่นแล้วก็สุดท้ายเนี่ยแม่ก็ไปดูแลน้องสาวสิ่งที่เกิดขึ้นคือการที่เราเนี่ยเคยเป็นคนสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยแล้วสุดท้ายน้องมาแย่งความรักแล้วหลายๆกรณีอย่างเช่นเวลาการเรียกร้องเนี่ยพวกลูกคนเล็กเขาจะเรียกร้องโหยหาพ่อมากกว่าเช่นไม่ยอมนอนที่อื่นจะนอนกับพ่ออะไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็จะรู้สึกได้เลยว่าเราเคยเป็นที่รักแล้วสุดท้ายพ่อก็ไปรักน้องมากกว่าและเนี่ยฝังเข้าไปในจิตสำนึกทำให้พอเราไม่เรียนรู้ตรงนี้เนี่ยเราก็จะเจอความรักแบบมีใครก็เจอแฟนเจ้าชู้โดนผู้หญิงแย่งไปก็จะซ้ำๆๆแต่วินาทีที่เราทำความเข้าใจปมเข้าไปปลดล็อกปมแล้วมองมุมมองใหม่ว่าจริงๆแล้วพ่อยังรักเราเหมือนเดิมหรือมากกว่าเดิมเพียงแต่พ่อจำเป็นที่ต้องมอบเวลาหรืออะไรบางอย่างให้กับน้องเพราะว่าน้องเรียกร้องและเขาจำเป็นถ้าเราเป็นแม่คนเราก็จะเข้าใจเรื่องนี้ว่ามันมีการแย่งความรักกันแล้วก็เราก็ต้องให้กับคนที่เรียกร้องคนไหนไม่เรียกร้องก็ไม่ให้มีคนนึงครับที่เขามา coaching เขาก็เป็นพี่คนโตแล้วก็มีน้องสิ่งที่เกิดขึ้นเขาเจอปัญหามือที่สามแล้วก็ทำให้เขารู้สึกน้อยใจสามีที่ไปรักมือที่สามมากกว่าแล้วสุดท้ายก็ทำให้เจ็บปวดแล้วก็จุดจะเลิกกันวินาทีที่เขาเข้าไปปลดล็อกปมที่รู้สึกไม่เป็นที่รักรู้สึกว่ามีคนมาแย่งความรักแล้วเขาทำความเข้าใจว่าจริงๆแล้วอ่ะความรักยังอยู่เหมือนเดิมพ่อยังรักเขาเหมือนเดิมแล้วก็มากกว่าเดิมด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นคือทำให้เขาอ่ะหายเจ็บปวดที่เขามีต่อสามีแล้วก็มือที่สามแล้วทำให้เขาเนี่ยรู้เลยว่าเขาเป็นที่รักแล้วสุดท้ายเนี่ยสามีก็เริ่มห่างจากมือที่สามแล้วก็รักและดูแลเขาเหมือนเดิมแล้วก็ดีกว่าเดิมและเนี่ยคือความสำคัญของการไปจัดการปมในระดับจิตใต้สำนึกใครสนใจนะครับอยากหยุดรักเก่าๆที่มันเจ็บปวดอย่างเงี้ยก็เข้ามาติดต่อ coaching ได้นะครับขอให้ทุกคนนะครับมีรักที่ดีนะครับแล้วทุกคนคู่ควรสิ่งนั้นเพียงแต่ว่าเราต้องไปชำระล้างตัวเองเข้าไปทำความเข้าใจกับพ่อของเราหรือพี่น้องที่เป็นผู้ชายของเราแล้วเราก็จะมีรักที่ดีได้ครับรักและห่วงใย coachadinan